มีวันบ่ขาดพัดขึ้นเป็นตาย
คนมา มาถอย
บั้งไฟไฟหายมันได้ที่หนึ่ง
ไฟบ่หายมันได้ที่หนึ่ง
บังรู้จึงปึ้งก็บ่ได้รางวัล
ไม่รู้จังปึงก็บ่ได้รางวัล
เลยบ่ได้ขันบ่ได้โอบ่ได้ช่วย บ่ได้โอได้ช่วยเขาห้ามลงห้วยอาบน้ำขี้ตม
ห้ามลงห้วยอาบน้ำขี้ตม
เขาเอาไปงมแล้วไปสาไปล้าง
เอาไปงมแล้วไปสาไปล้าง
ไปสาไม่ห่างมาได้
เอาห่าง
จากนั้นทำไรของเจ้าเป็นแป้ว
ลายเจ้าเจ้าเป็นแป้ว
จักแก้วจักจอกน้ำกัน
สิได้ให้
กินไผกินมันก็มวนอยู่นี่
บ่
ผู้ใดอยากเสียเมื่อสิอยู่เฮือน
ผู้ใดอยากสิละมาสิอยู่เฮือน
พวกเพื่อนเพื่อนก็จะขี่คือกัน โอ้โอ้เราโอ้เฮาโอ้ โอ้โอ้เราโอ้เฮาโอ้ เอามันโตละโอลีเสือ ไม่ประทานเด้อ